สนับสนุนโดย Honda Big Wing t e r r a c e at เก้าเก้าเก้า พจนามีเดีย บริษัทนวไทยแคททัสจำกัด
อ้าว กับเรียนมิตรรักแฟนเพลงของวงแอร์บอลนะครับเดี๋ยวจะ ร้องเพลงแรกชื่อว่าเพลงด้วยความคิดถึงครับ ขอดูมือสูงๆหน่อยได้ไหมครับวัยรุ่น เยี่ยมมาก ด้วยความคิดถึง ถึงเธอที่จากลา จากไปไม่คืนย้อนมา แล้วฉันก็มีน้ำตา ด้วยความคิดถึง จึงอยากจะไปเห็นหน้า อยากให้เธอนั้นคืนมา รักกันเหมือนดังเช่นเดิม ภาพเธอในวันนั้นมันได้กลับมาทำให้ฉันเสียดายขึ้นทุกวันภาพระหว่างเราที่เคยมีกันแต่ว่าฉันก็ทำให้สลายไปภาพเธอบอกลาเดินมาบอกลาที่ฉันคิดว่าเธอแค่น้อยใจแล้วคนหนึ่งคนต้องมาใจหายแต่จะทำยังไงคงไม่ได้เธอคืนฉันเอง ก็เป็นฉันเองที่พลาดไปที่ไม่หวัง ไม่อะไร ก็ปล่อยเธอไปยอมให้เธอลาฉันไม่ควรคิดไปเอง ว่าเธอจะไปคงย้อนมาจากวันที่มีเรากลายเป็นเงาเดียวดายและวันนี้ก็ไม่มีเธออีกแล้วจากวันที่มีเรากลายเป็นเงาเดียวดายและวันนี้ก็ไม่มีเธออีกแล้ว ขอบคุณครับ
ร้องอย่างนี้ก็ลำบากคนต่อไปเลยนะฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าปกติ ผมเล่นเบสนะครับ ไม่มีแววทางการเป็นนักร้องเลยนะครับผมขอเกิดในที่นี้แล้วกันบ้านทับแดง เอาขึ้นมา
นี่เป็นเพลงที่พี่หลังชอบที่สุดเพลงหนึ่งใช่ไหม
จะจ้างสักพัน ฉันก็ไม่หันไปมองถึงเธอจะใส่ทอง เส้นโตเข้าโซ่รถไฟ จะขี่รถเก๋ง เรือบินหรือเดินไป สวมสร้อยเพชรเม็ดโตเท่าไข่ ราคาแค่ไหนฉันก็ ไม่มอง จะจ้างสักพัน ฉันก็ไม่หันไปแล เพราะเธอเคยฝากแผล ให้ไว้จนใจกลับนอง จะเป็นคุณหญิง คุณนายฉันก็ไม่มองถึงอย่างไรเธอก็ยังต้องขึ้นชื่อว่าคนสองใจทุกวัน ก่อนอยู่บ้านนา เขาเรียกเธอว่าอีกรอยมาอยู่กรุงเทพอีผัวห้าร้อยเปลี่ยนจากน้อยไปเป็นแรมจันทร์ และกันแทนใจ ดีๆไปตัวใครตัวมัน ซื่อเกินไปถึงไว้ไม่ทันฉันช่างมันนึกว่าฝันเลยไป จะจ้างสักพัน ฉันก็ไม่หันไปมอง ถึงตัวจะหุ้มทองไม่มองให้โง่ทำไม สักวันเถิดนา ตาจะมองหน้าใครเขาไม่แลแล้วคงจะได้ขึ้นชื่อคุณนายประจำโรงแรม ผมแจ้งเกิดแล้ววันนี้
สำหรับเพลงเพลงนี้ก็ล่ะเพราะว่ามันเป็นการ ได้มาเจอกันของบุคคลหลายๆคนณที่นี้ฮะไม่ว่าจะเป็นพวกเราเองสำหรับก้าวการก้าวเดินของชาวดนตรีฮะ การได้มาเจอพี่ๆน้องๆและหลานๆทุกคนฮะขอสัญญาครับพวกเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมลิขิตครับ
เอาสูงๆหน่อยแล้วมือ
เมื่อมองบนฟ้าไกล จะมองด้วยความสงสัยว่าใครกันนะ ใคร ที่พาให้เธอเดินทางมาเจอกับฉัน คนคนนั้นคน ที่ใคร คนจริงๆที่เราเจอ จากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆตกลงคือพร้อมไม่คิดใช่ไหม ที่เขียนได้เป็นอย่างนั้นตกลงให้เรารักกันใช่ไหม แค่นั้นก็ได้ไหม ว่าจะทำให้เราต้องพลาดให้เรารักกันให้นานถึงจนวันตาย ฉันขอได้ไหม เมื่อปล่อยลมหายใจ ก็คิดว่าเป็นของฉันแต่พอได้พบเธอ เพิ่งรู้จริงๆลมหายใจของเธอเท่านั้นมีคนเป็นล้านคนฉันได้เหตุผลจริงๆที่เราเจอกันจากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองอีกครั้ง ตกลงคือพร้อมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนได้เพียงอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม แค่นั้นก็ได้ไหม ว่าจะทำให้เราพลาดให้เรารักกันให้นานถึงจนวันตาย โอ้ ฉันขอได้ไหม คนมีอีกเป็นล้านคนไม่มีเหตุผลที่เธอต้องเลือกฉัน จากเป็นคนไม่เชื่ออะไรสุดท้ายก็ได้แต่ถามตัวเองอีกครั้ง ตกลงคือพร้อมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนได้เป็นอย่างนั้น ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม นั้นก็ได้ไหม ว่าจะทำให้เราพลาดให้เรารักกันให้นานถึงจนวันตาย
ฉันขอได้ไหม ฉันขอได้ไหม ขอบคุณมากครับ
กับชีวิตในวันนี้ ก็ยังทำตามหัวใจ อยู่กับความฝัน
ตัวแทนขึ้นมารับมอบก็ได้ครับรับมอบ
ต้องก้าวไป
ถ่ายรูปไว้ที่ระลึกนะครับ
ถึงมันจะไกลเพียงใด
อ่า
ก็ยังไม่รู้ว่าต้องนานอีกเท่าไร และจุดหมายก็ยังไม่รู้ยังไง แต่มีเพียงเธอ